พุ่น มีผู้ใดขาดแคลนแม่บ้านบ่น้อ พุ่น โอ้ย เอา <laughs> ให้กินนมต่อ โอ้ย ภาษาเด็กน้อยอีหลีเนาะ ภาษาเด็กน้อยอีหลีอีหลอ คือว่าเด็กน้อยอีหลี พี่น้องเอ้ย ไปทางพุ่นก็ได้หวันพุ่น เล่นอยู่มุมพุ่น โอ้ นี่ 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 มาดูนี่ นี่ลูก มาดูงูมาแล้วนี่ งูยักษ์มาแล้วลูก ดูงูยักษ์เร็วๆ โทษจ้า โทษจ้า ขอโทษจ้า เออ ตั้งไว้ลูก ตั้งไว้ ตั้งไว้นะ เออ นั่นแหละ เออ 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 ตั้งไว้นะ ตั้งไว้นะ ไว้วาย ภาษาอะไรก็ไม่รู้ เอาเลยจ้า จ๋า เออ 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 โอ้ ใครมาแล้วนั่น ใครมาแล้ว โอ้ กลัว กลัว ไม่ใช่ ตาหรือว่าใครขับรถมา ลุงวิทย์น่ะ
พี่จ๋า พี่จ๋า
ไปไหน ไปไหนกัน โอ้ย ชน ยายมาได้นอนเลย วันนี้แล้วนี่ก็สิเอาคนไปนอนนี่แหละ เออ เออ ไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ ออกมาเลยค่ะ ออกมาเลย อันนี้ค่ะคุณแม่นะลูก เออ เออ อย่าเด้ อย่านะ อย่านะ นี่ไม้เรียวยายอยู่นี่นะ นะ เพชรนะ นี่ไม้เรียวนะ นี่ เนี่ย อยู่นี่นะ วิ่งอะไร นะ วิ่งอะไรมาซะเร็วเลย อะไรอะลูก อะไร อย่าไปจับ อย่าไปจับตรงนั้นนะ อย่าไปจับ ออกมา ออกมา ออกมาเลย
ไฟจะช็อต
มันเอาเก้าอี้น่ะ
ไฟห้ามมา
อย่านะ อย่านะ
ตายไปเลย กินไม่ได้ กินของหนูไม่ได้นะ
เข้าไปข้างในอีก <laughs> ต่ำกล้องไป เลย พลอย พลอย ออกมาข้างนอก พลอย พลอย ออกมาข้างนอกเร็ว พลอยจ๋า เออ ออกมาข้างนอกลูก ออกมาข้างนอก ข้างในไม่ไว้ใจ เออ ไม่ค่อยไว้ใจ ไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่ เอามาให้ยายเลย มา มาให้ยาย เนี่ย มาให้ยาย อ่ะ ต้องจับไว้อย่างนี้ เออ ถ้างั้นไม่ได้ สิงตาเบิ่งเฮาอยู่นี่ล่ะ เออ เออ โอ้ย เสียงดัง ฟังชัด บ่รู้ บ่น่านับเลย เอาเฮ็ดจังซี่ให้ซื่อ นับเอานะ อุ้ยขาด ลายางขาดละ ยางขาด ไอ้วิทย์เอายางมาไหม ใบพัน
นี่มาหอมปันหมูติเนาะ
ใบพันสามใบไหม500ใบหนึ่ง เอาไปคล้อง ละ
โอ้ยมาละกันนี่ยังเครื่องกอดต้นหอมกันพุ่น
เนี่ย รักกันตัวไม่แสอยู่ ช่วงนี้มีแสอยู่รักกันตัว
เอาเสีย เอาเสียแม่แม่เอาเสีย อะไรนี่อะไรนี่ดูอะไรนี่ อุ้ยมาแล้ว
ฮะ
อุ้ยมา อะไรนี่
ว่าลูกคอย
แมวเป่า
ลงลุกลุก
ออกมาออกมาเลยออกมาเลยไปนั่งตรงนู้น ไม่ไปเห็นหนาตอนนี้ตัวเลย
โอ้
ออกมาเลยมานั่งตรงนู้นลูกไม่เอามุมนั้น
โอ้จะเอากล่องยายมามามาเออเออเออ เออเออเออ
เอา
ต้องเอามาให้คอยคอยไปเถอะ อะไรล่ะลูกแม่หักหักไปมือหัก มือหัก ค่อยๆไปค่อยๆมา เออเออเออ เออมาให้ยายมาให้ยาย ยายเป็นคนถือเนาะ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  มันหักย่างมือ ค่อยๆไปเพชรเอ้ย มันเจ็บ โอ้ยพูดอะไรเจ็บแทนเด้ ห่มละห่มพอดีแล้วบัดนี้เสียวคนนอนแล้วบัดนี้ Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ก้นเหยียบมัน เป็นไงแม่เจ้า อยากนอนไปแม่ ตาไปซื้อของบ่ เออ เออ หยัง หยัง
No, no, no. ป๊าป๊าอยู่เลย เย้ อยากเอาบอล
เออ ให้มันกอดกัน เออ ต้องทันกอดกันเล็กน้อยคราวหนึ่งเนี่ย เออ เออ ไม่เลี้ยวอยู่น้ำข่อย